สวัสดีค่ะ พี่ต้อย ลั้ลลา Thailand พี่ต้อยก็พาเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้ใครลงทะเบียนคนละครึ่งได้มั่ง พี่ต้อยอะนะ ลงไม่ทันนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้ารีบมานะ เก้านาทีเต็มหมดเลยอะค่ะดู เร็วมาก อยากลงได้อะ เพราะว่าชอบกินนะคะ ไว้ซื้อกิน ชอบกิน คนลงได้ดีใจด้วยนะคะ อยากลงได้นะ อะไรก็ไม่มีเลยเนี่ย <laughs> ลงอะไรก็ไม่เคยได้กับเขาสักครั้งเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวรอเฟสสามมีนานะคะ เฟสสามมีนาคนละครึ่ง เห็นข่าวออกมาว่าจะให้ลงใหม่ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเราชนะ ก็จะลงได้กับเขาหรือเปล่าเนี่ย อยากลงได้อ่ะ อืม ดูรถไถนานะ เจ็ตสกีในนานะคะ ดู อุ้ยวันนี้นกกระยางตัวใหญ่ๆเยอะเลยค่ะ สีขาว นกปากห่างก็มี นก อ่า อะไรนะที่น้องเนบอกว่านกไอ้นี่ นกเป็ดน้ำ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็วันก่อนตีดินไปนะคะ พรวนดินไปวันนี้ก็ไถนะคะ พอไถเนี่ยเนี่ยเขาก็ไถทำเทือกอะค่ะ พอทำเทือกแล้วเดี๋ยวปล่อยน้ำออกนะคะ ปล่อยให้น้ำแห้งก็หว่านแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้หว่านก็สบายนะคะ ใช้เครื่อง สมัยก่อนพ่อพี่ต้อยหว่านก็ต้องมีใช้มือนี่แหละค่ะ ก็มีกระบุง พ่อก็จะเอาข้าวใส่กระบุงหว่านหว่านหว่านพอพอหว่านหมดก็ต้องมาเติมข้าวนี่ค่ะ นั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ก็สบาย เครื่องหว่านแล้วก็ช่วยกันหว่านแป๊บเดียวค่ะ มีลงแขกหว่าน เป็นหน้ากระดานเสร็จเร็วนะคะ ทำนาเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย เดี๋ยวคุยเรื่องเราชนะก่อน <laughs> คนละครึ่งกับเราชนะยังติดใจ อยากลงได้ คนละครึ่งก็ลงไม่ได้ เดี๋ยวเราชนะนี่วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ต้องลงให้ได้ แต่คนละครึ่งก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงเดี๋ยวนี้ทุกร้านอาหารเขาก็มีคนละครึ่งอ่ะ เราก็ต้องกินอยู่แล้วอ่ะ เราก็ไปซื้อ เราก็ได้ลด เราก็ยังเซฟนะคะ รัฐช่วยเราครึ่งนึง เราก็ครึ่งนึง ก็ดีนะคะ ยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ สังเกตจากการลงทะเบียนนะคะ ทุกเนี่ยลงทะเบียนกันเต็มเร็วมาก ก็สังเกตเลยว่าคนไทยก็คือต้องการให้รัฐบาลช่วยนะคะ คนละครึ่ง แต่พี่ต้อยเดี๋ยวรอลงเราชนะอีกรอบหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบเก้า ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะให้ลงยังไง อืม ดีใจกับคนที่ลงได้ด้วยนะคะ นี่ที่พี่ต้อยยืนอยู่นี่ตำบลบางคูรัฐนะคะตำบลบางคูรัฐ บางคูรัฐที่นี่ก็ทำนานะคะมีนาแต่ส่วนมากก็ทำนาผักบุ้งก็เยอะนะคะ ทำนาผักบุ้งก็เยอะนาข้าวก็เยอะ ผักกระเฉดมีหลายอย่างโอ้ยพี่ต้อยเจอเต่าแบบประกาศประกาศพี่ต้อยเจอเต่าพี่ต้อยอยากเจอมานานแล้วเนี่ย นี่ค่ะหัวก็โผล่ออกมาเลยอะ ดู เต่านานะคะเต่านามีเพราะว่า เพราะว่าอ่าคนเขาก็เจอไข่เต่ามันจะขึ้นคะนาเนี่ย เว้ยโดนรถไถไปหรือเปล่าเมื่อเช้ามีรถมาไถอยู่อ่ะ กลัวรถไถไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวรถจะทับมันไง นี่ค่ะ เต่าอ่ะ จะจับไปปล่อยที่ ที่คลองดีไหม นี่ค่ะ อุ๊ยโผล่หัวมาดูพี่ต้อยด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปใกล้ๆ มีการโผล่มาดูด้วยค่ะ เต่าตัวใหญ่ก็มีนะคะเขาก็จะขุดอ่ะมีคนเก็บไข่เต่านะที่นาเนี่ย อย่าละอย่ามากเดี๋ยวภาพเบิ้ล นี่ค่ะ แต่พี่ต้อยก็ไม่กล้าจับเต่านะ เพราะว่าเขาบอกถ้ากัดอ่ะโอ้โห ปล่อยยาก แต่คนจับก็เป็นก็จับข้างหลังมันได้แต่อย่าให้มันกัดมันกัดแล้วมันจะ ปล่อยยากนี่เต่านาค่ะ ดู อุ้ยไปแล้วนะรู้ นี่ไปแล้วนะ ไปละ เอ้ยเดินไปละ เห็นเห็นเห็นพี่ต้อยไงเขารู้ไง เขาเห็นเขาเดินไปเลย มุดดินละ เขาขุดดินอยู่นะเต่าอ่ะบ้านนั่น เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้อ่านะโผล่หัวมาดูละ <laughs> เดินมาทางนี้เต่าเต่าหลังตุง เต่าเต่าหลังตุงเดินมาทางนี้ ถ้าปล่อยน้ำเข้าก็จะมีปลาหมอปลากระดีนะเมื่อก่อนปลาช่อนนะเยอะเลยลูกคอก คนตกปลาแต่ตอนนี้เขากักไว้ที่บ่อหมดค่ะ ก็คือเวลาดูดน้ำออกก็เอาไปกักไว้ที่บ่อ ปลาเต็มเลยค่ะ ไม่ปล่อยเข้านามา นี่ค่ะ เจอเต่าหลังตุงแล้วว่ายน้ำใหญ่เลย อืม อืม ต้อยยืนถัก อืม นี่ค่ะลายลายเต่า มุดน้ำไปแล้วก็เห็นคนไงเขารู้ เห็นคน เนี่ย อ่า ตามชายอย่างเงี้ย มันจะมีเต่าไข่ ถ้าคนดูเป็นนะนะคะ เขาเคยมาเก็บไข่เต่านะ คนดูเป็นน่ะ เขามาเก็บไข่เต่าริมคันนา อืม ให้เขาอยู่ในนานี่แหละ เดินใหญ่เลย มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่หัวมาแล้วนะคะ โผล่หัวมาหายใจละ อือหือ นี่ค่ะ นี่ก็หกโมงกว่าแล้วนะคะ ค่ะ ก็คือ เดินออกกำลังกายทุกวัน ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้เห็นอาจารย์เสกสรรบอกว่า เข้าไปดูคลิปอาจารย์ว่า กลางปีนี้ YouTube จะเปลี่ยนกฎนะคะ แต่ตอนนี้ปีสองศูนย์สองสองหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนกฎที่ทางโซนอเมริกายุโรปแล้วนะคะ แต่เมืองไทยเราอะเขาบอกกลางปี กลางปีกฎ YouTube ใหม่ก็คือ ทุกคนลงคลิปมีโฆษณาหมดค่ะ คนผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์มีโฆษณาหมดนะคะ ค่ะ ถ้าคนไม่ผ่านเกณฑ์ลงคลิปไปก็มีโฆษณานะคะ ก็มีมีโฆษณาให้เลย ข้อเสียก็คืออาจารย์บอกว่า คนก็จะไม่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 ค่อยไม่ไม่ไม่ดูหรืออย่างไรเนี่ยค่ะ แต่ถ้ามีโฆษณาเหมือนกันหมดไม่ว่าแต่ของเราเมืองไทยเราจะเริ่มกลางปีนะคะ กลางปีนี้ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าเป็นแบบที่อาจารย์บอกหรือเปล่านะคะ ค่ะ ดูนกกระยางนก อ่า เป็ดน้ำเต็มเลยค่ะ นกกระยางขาวๆเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูเต่าอีกรอบนึง นี่ค่ะ ดูเต่าอีกรอบนึง ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ตัวไม่ใหญ่อะค่ะ ตัวยังเล็กอยู่เลย นี่ค่ะ ค่ะ พี่ต้อยก็มาคุยวันละนิดนะคะ <laughs> คุยวันละนิดนะคะ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ผ่านวิกฤตไปได้นะคะ คนไทยชนะอยู่แล้วค่ะ เราชนะด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า อย่าลืม รอลงนะคะ พี่ต้อยจะรอลุ้นเลยนะคะ ค่ะ คนละครึ่งไม่ได้แต่เฟสสามนะคะ ไม่พลาดแน่นอน ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ Thank you for watching. Please come again.
บาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ